สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็น Q&A กันค่ะ ที่เราเปิดไปในคลิป Night Routine นะคะไปนะคะ Night Routine เนาะ คือปกอะ่ะมันจะเป็น One Day with me คือเราทำปกผิดนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ใช่ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีใคร ถามเรามาบ้างนะคะ นี่นะคะเราก็เปิดไปในนี้เนาะ เห็นปะ นี่นะ ก็มีคนพิมพ์มาก็เยอะอยู่นะคะ ทุกคนก็เลยจะมาตอบกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ตอบเรามา บางคนอาจจะไม่ได้อ่านชื่อนะคะ ทุกคนเพราะว่ากลัวอ่านผิดนะคะ ก็เลยขอไม่อ่านเนาะบางคนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูคนแรกกันเลย ค่ะทุกคนลืมบอกไปว่าอาจจะเสียงแปลกๆ หรือว่าแบบแปลกๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นแผลตรงนี้นะ เป็นแผลที่ข้างในปากนะคะ แล้วก็ทายาแล้วก็แบบก็เลย <laughs> จะแปลกๆนิดนึงนะคะ ทุกคนใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนแรกเลยเราจะไม่เรียงนะคะ ก็คือเจอใครก่อนก็เอาคนนั้นก่อนเลยนะคะ คนแรกนะคะ นี้เลยนะคะ ก็ ขอไม่อ่านชื่อนะคะ เพราะว่ากลัวอ่านผิดแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ #Q&A ข้อที่1ตอบม.1ที่ไหนตอบม.1ที่ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลค่ะ ใช่ ข้อที่2ได้เกรดเท่าไหร่ได้เกรด 4.00 นะคะทุกคนได้เกรดเฉลี่ย 4.00 โอ้ยเห็นปะนี่นะคะนั่นแหละ ใครที่เคยดูคลิป นี้ที่เราขึ้นให้ไปนะคะ ทุกคนก็จะรู้นะคะ จะรู้แบบทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ผลคะแนนต่างๆของเรานะคะ โอเคมาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3อันนี้นะคะเขาน่าจะเขียนผิดเขาเขียนเป็นเดินวันที่เท่าไหร่น่าจะแบบ หมายถึงเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ เกิดวันที่17ค่ะ เดือนกันยายน 2550 ถ้าเป็นคศก็ 2007 ค่ะ บอกหมดเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่4 IG ชื่ออะไร IG ชื่อว่าเฟรี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วก็ชื่อให้ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจหน่อยก็สามารถขี้เกียจหน่อย ถ้าใคร แบบ ไม่อยากจำชื่อหรือว่าแบบไม่อยากไปค้นหานะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูได้ใต้ description box เลยนะคะทุกคนเราทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เกือบจะทุกคลิปเลยนะที่ทิ้งลิงก์ IG ไว้ให้นะคะ แต่ทุกคนก็กดเข้าไปได้นะคะ ก็คือทิ้งลิงก์ IG ไว้ให้แล้วนะคะ จะได้แบบไม่ต้อง ไปหานะคะ ใช่ โอเคข้อต่อไปนะคะ ข้อที่5ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรใช้ iPhone 6 ค่ะ ธรรมดาเลยเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่6พี่ไบร์ทกับพี่วินชอบใครมากกว่ากัน ชอบทั้งสองคนค่ะ ไม่มีชอบใครมากกว่าชอบเท่ากันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อคนต่อไปกันเลยนะคะ คนต่อไปนะคะ ไมค์สีริมานะคะพี่ขออภัยนะคะ #Q&A ข้อที่1ทำไมถึงทำ YouTube เพราะว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปค่ะ เป็นคนที่แบบชอบอัดคลิปมากๆแบบ คือชอบมาก คือชอบอัดคลิปชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาทำ YouTube นะคะ แล้วก็แบบเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่อยากทำ YouTube ก็เลยมาทำนะคะ แต่ จริงๆก็คือชอบถ่ายคลิปอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่2อายุเท่าไหร่ อายุ 12 ปีค่ะ ปีนี้จะ 13 แล้ว ต่อไปนะข้อที่3เรียนโรงเรียนอะไร เรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลนะคะ ก็คือขึ้นม.1 ก็ไปเรียนที่เสนาเนาะ แต่ว่าถ้าตอนป.6 เรียนที่โรงเรียนสุทินอนุสรณ์ค่ะ ต่อไปข้อที่4ชอบดู YouTube ช่องไหน ชอบดูของพี่เกรซนะคะ เกรซี่ แล้วก็เป็นพี่นัทนะคะ ชื่อช่องว่าพีนัทบัตเตอร์เนาะ คือชอบสองช่องนี้มากๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5นะคะ จะชี้เลข6แหละ ข้อที่5นะคะ ใช้แอปอะไรตัดต่อคลิป ใช้แอป iMovie InShot แล้วก็ KineMaster ค่ะ ก็คือสลับกันใช้นะคะ ทุกคนไม่ได้แบบใช้แบบอันไหนเลย ก็คืออันเดียวเลย คือแบบสลับกันใช้ บางทีก็ใช้ด้วยกันนะคะ แบบแล้วก็บางทีก็สลับกันใช้ไปนะคะ โอเค ข้อที่6นะคะ ใช้แอปอะไรแต่งปกคลิป นะคะ ใช้ Phonto นะคะ แล้วก็ PicsArt แล้วก็จะเป็น บางทีอาจจะใช้ Line Camera ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าส่วนมากก็จะเป็น Phonto แล้วก็ PicsArt นะคะ ชอบดูคลิปเพจมากๆเลย ขอบคุณค่ะ โอเค ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ไม่ใช่ คนต่อไปกันเลยค่ะ คนต่อไปนะคะคือคนนี้เลยนะคะ ขอไม่อ่านชื่อเพราะกลัวอ่านผิดเนาะ ข้อ hashtag Q&A ข้อที่1ทำ YouTube มานานแค่ไหนแล้ว ทำมาประมาณเกือบ2ปีแล้วนะคะ เกือบจะ2ปีละ ข้อที่2หายไปไหนนาน เพราะว่า คือเรียนหนัก ก็เรียนหนักแหละ แต่ก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก แล้วก็กล้องมีปัญหานะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิป ก็เลยหายไปเลยนะคะ ใช่ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ชอบสัตว์อะไรและเลี้ยงสัตว์อะไรไหม ชอบหมากับแมวค่ะ เลี้ยงแมว1ตัวเนาะ จริงๆเลี้ยงหลายตัวมาก แต่ว่าหายไปนะคะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ เลี้ยง1ตัวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะคะ น้องไม่มีชื่อค่ะ แต่ว่าเราจะเรียกแบบ คือเราอยากเรียกอะไรเราก็เรียกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4ชอบแต่งตัวแบบไหน ถ้าปกติก็ใส่ ถ้าอยู่บ้านก็ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นค่ะ หรือไม่ก็ขายาว แบบเสื้อยืดปกตินะคะ หรือไม่ก็เสื้อ oversize ถ้าออกไปข้างนอกก็ ใส่เสื้อ oversize แล้วก็กางเกงยีนหรือไม่ก็กางเกงขายาวค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่กางเกงขาสั้นออกข้างนอก ใช่ แบบถ้าไปเที่ยวนะจะไม่ค่อยชอบใส่ขาสั้นออกไปข้างนอกเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็อยู่บ้านก็ชอบใส่เสื้อบอลด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าปกติใส่ชุดชอบแต่งตัวแบบไหนก็เสื้อ oversize แล้วก็กางเกงขายาวค่ะ ใช่ ถ้าชอบนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ตอนว่างๆชอบทำอะไร ตอนว่างๆชอบดูหนังค่ะ หรือไม่ก็นอน แต่ก็ดูหนังใช่ไหม แล้วก็ง่วงแล้วก็นอนค่ะ แปลว่าก็คือดูหนังนะคะ ดู Netflix ดู ซีรีส์เกาหลี ดูหนังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคน นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันเลย คนต่อไปนะคะก็คือนี่เลย นี่ที่ขึ้นให้นะคะ ห้องมัน โอเค #Q&A ข้อที่ 1 นักแสดงที่ชอบที่สุดก็คือ Millie Bobby Brown นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะถูกแหละ Millie Bobby Brown นะคะทุกคน นี่คือแบบชอบมากๆ เป็นแบบดาราในดวงใจเลย ก็แบบนักแสดงในดวงใจก็ชอบ คือก็ไม่รู้ว่าเป็นนักแสดงแต่ก็อะไรชอบนะคะ ชอบมากๆ แบบชอบนางแบบชอบแบบการแต่งตัวแบบชอบทุกอย่างค่ะในตัวนางเนาะ ชอบทุกอย่างเลย ข้อที่ 2 หนังที่ชอบที่สุดก็ Stranger Things ค่ะ หรือแล้วก็ Red Runner เนาะ ถ้าตอนนี้นะชอบ 2 อันนี้ที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็ Stranger Things ค่ะ ที่มี Millie Bobby Brown แสดงด้วย คือแบบชอบ Millie Bobby Brown เพราะว่าเรื่องนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ซีรีส์ที่ชอบที่สุด ซีรีส์ที่ชอบที่สุดก็ ถ้าซีรีส์เกาหลีชอบเหมียว The Secret Boy นะคะ ตอนนี้ก็ดูถึงตอนล่าสุดแล้ว แล้วก็แบบกำลังรออยู่นะคะ กำลังแบบรออยู่เมื่อไหร่จะมีตอนใหม่มาสักทีก็ต้องรอนะคะพฤหัสกับศุกร์ค่ะ ถ้าเป็นซีรีส์ไทยหรือว่าเราแบบ ละครไทยอะไรอย่างงี้เฟยชอบเป็นเหมือนเราเคยรักกันนะคะ ก็ดูแหละ นะคะ ต่อไปนะคะ ชอบฟังเพลงอะไร ชอบฟังเพลง ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบฟังเพลงอะ แต่ว่าถ้าชอบก็ All I Need You นะคะ ผิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไป search ก่อน ไม่แน่ใจอะทุกคน แต่เพลงนี้คือเพราะมาก นะคะทุกคน อ๋อไม่ใช่ทุกคนเฟยพูดผิด เพลง All I Ever Need นะคะ All I Ever Need นะคะ แล้วก็ Is You ด้วยนะคะที่ชอบ แต่ว่าถ้าเป็นเพลงไทยก็ชอบฟังเพลงขั้นกูค่ะ โอเคก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A นะคะใน EP นี้นะคะ ไม่รู้ว่า EP ไหนแล้ว ไม่รู้ EP เท่าไหร่แล้ว น่าจะเป็น EP 2แล้วมั้ง นั่นแหละ ก็ คือเราจะเริ่ม Q&A EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ เพราะจำได้ part 3 EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะคะ เป็น part ที่ 4 แล้ว ก็ใครที่อยากถามอะไรเรามาอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ทำแบบเร็วๆนี้นะ อาจจะทำแบบสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยทำนะคะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้ก็แบบเพิ่งลงเพิ่งทำไปใช่ไหมทุกคน แล้วแบบถ้าไปทำอีกทุกคนก็อาจจะเบื่อนะคะ แบบเอ้ย Q&A อะไรเยอะ ทำ Q&A อะไรแบบมากขนาดนี้ ทำติดต่อกันเลยอะไรอย่างงี้ เฟยก็ไม่อยากจะทำติดต่อกันนะคะ ก็เลยคอมเมนต์มาได้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไป ทำให้นะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ทำเร็วๆนี้เนาะ แต่ก็คอมเมนต์มาได้ก่อนนะคะทุกคน คือมาทำแน่นอนนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย